ประวัติด้านการศึกษาหลักสูตรพิเศษและการบิน ของพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ส่งทางอากาศ ของโรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ รุ่นที่ 292 ปีพุทธศักราช 2558 การศึกษาดีเด่น ประกอบด้วย กระโดดร่มตัวเปล่าในเวลากลางวัน และกระโดดร่มประกอบเครื่องสนามในเวลากลางวัน สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ส่งทางอากาศนาวิกโยธิน ของโรงเรียนทหารนาวิกโยธิน ปีพุทธศักราช 2560 กระโดดร่มในเวลากลางคืน ทบทวนหลักสูตร ส่งทางอากาศ ของโรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ ปีพุทธศักราช 2562 กระโดดร่มในเวลากลางคืน ศึกษาภาควิชาการบินของโรงเรียนการบิน กองทัพอากาศไทย กำแพงแสน และทำการฝึกบินกับเครื่องบิน บผ.16 ก. ปีพุทธศักราช 2561 ศึกษาหลักสูตร Private Pilot License PPL ณ โรงเรียนการบิน Jesenwang สหพันธรัฐเยอรมนี นอกจากนี้ ประวัติด้านการศึกษาหลักสูตรทางทหาร สำเร็จหลักสูตรทหารอาสามหาดเล็กราชวัลลภ มวก.หญิง รักษาพระองค์ปีพุทธศักราช 2557 สำเร็จฝึกหลักสูตรหน่วยทหารทรหด ปีพุทธศักราช 2557 สำเร็จการฝึกหลักสูตร Combat Qualifying Course Jungle Warfare ของหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภ รักษาพระองค์ปีพุทธศักราช 2558 สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรชั้นนายร้อย หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ของโรงเรียนทหารราบ ศูนย์การทหารราบ ปีพุทธศักราช 2558 สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ชั้นนายพันหน่วยทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ ของโรงเรียนทหารราบ ศูนย์การทหารราบ ปีพุทธศักราช 2558 สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรหลักประจำ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ชุดที่ 95 ปีการศึกษา 2560 นอกจากนี้ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562